วันสมโภชพระคริสตสมภพหรือวันพระเยซูเจ้าทรงบังเกิด ข่าวดีสำหรับโลกมนุษย์ คือ ด้วยการบังเกิดของพระเยซูเจ้าที่เบธเลแฮม พระอาณาจักรของพระเจ้าก็เริ่มต้นในโลก เป็นอาณาจักรของความจริง ความยุติธรรม และสันติสุข และดังนี้ คำทำนายของประกาศกอีซาย ก็สำเร็จสมบูรณ์ คือทั่วโลก จนสุดปลายแผ่นดินจะเห็นความรอดของพระเจ้า ฉลองพระคริสตสมภพ เป็นการฉลองของชุมชน เป็นการฉลองของครอบครัว เพราะคริสต์มาสรวมเราสมาชิกในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดจนสัตบุรุษในเขตวัด เพื่อให้เรามาพบประสบความรักความอบอุ่นของคนที่เรารัก ทำให้เรา ไม่อยู่โดดเดี่ยว ตลอดจนการคืนดีกันกับคนที่เราเหินห่างจากเขา เพราะความขัดแย้งอย่างใดอย่างหนึ่ง และ เรามาสร้างกลุ่มให้อยู่กันอย่างสันติ ในความสุขและความกลมเกลียวกัน เราทักทายอวยพรกันด้วยคำว่า สุขสันต์วันคริสต์มาสกับทุกคน เรามีการแลกเปลี่ยนของขวัญกัน เหตุแห่งความยินดีของเรา มาจากพระวรสารนักบุญยอห์นที่ว่า พระวจนะทรงรับเอากายและมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา และสำหรับคนที่ต้อนรับพระองค์ พระองค์ ก็จะให้เขาเป็นบุตรของพระเจ้า จากบทพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่1ข้อที่14และข้อที่12ใช่สิ พระเจ้า มารับสภาพมนุษย์ เพื่อทำให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า พระองค์เป็นภาพของพระเจ้า ที่เราไม่เห็น จากโคโลสีบทที่1ข้อที่15พระเยซูเจ้าเป็นความรักของพระบิดาที่เรามองเห็นได้ และมาอยู่ท่ามกลางชาวเรา ดังนั้น พระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้า และเป็นมนุษย์ด้วย จากฮีบรูบทที่2ข้อที่14 คริสต์มาสสอนเราว่าเราเป็นพี่น้องกัน เราจึงเปิดใจกับทุกคนอย่างที่พระเจ้าเปิดใจให้เรา สอนเราให้ออกไปหาชุมชน พบคนยากจนขัดสน คนหิวโหย เพราะพระเยซูเจ้าอยู่ในเขาเหล่านั้น ถ้าเราไม่ทำ เราเป็นเหมือนเจ้าของโรงแรมที่เบธเลแฮม ที่ปฏิเสธไม่ให้นักบุญยอแซฟและพระแม่มาริอาเข้าพัก คริสต์มาสจะว่างเปล่าและไม่มีความหมายถ้าไม่มีพระเยซูเจ้า ต่อให้เราประดับประดาบ้านหรือหมู่บ้านด้วยไฟเป็นล้านล้านดวง แต่ถ้าไม่มีพระเยซูเจ้าเข้ามาในใจ เป็นแสงสว่างในใจเรา การฉลองคริสต์มาสก็ไร้ค่า ดังนั้นเราจึงยินดีต้อนรับพระเยซูเจ้าเข้ามาในใจเรา ในครอบครัวของเรา ในชุมชนคริสตชนของเรา